สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RB Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย MG สำหรับปี 2026 ที่เรียกได้ว่าน่าจับตามองมากๆทั้งในเรื่องของดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะการขับขี่เริ่มกันที่ภายนอกก่อนเลย MG ปี 2026 มาในสไตล์ที่ล้ำสมัยยิ่งขึ้นเส้นสายบนตัวถังถูกออกแบบให้ดูเฉียบคม สปอร์ตแต่ก็ยังคงเอกลักษณ์ความหรูหราของแบรนด์ไว้อย่างครบถ้วน กระจังหน้าแบบใหม่ดูดุดันขึ้นไฟหน้า LED ทรงเพรียวบางช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้ดูพรีเมียมขึ้นกว่าเดิมเมื่อมองเข้ามาข้างในห้องโดยสาร สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความล้ำสมัย หน้าจอแสดงผลดิจิทัลขนาดใหญ่ที่รวมทั้งมาตรวัดและระบบความบันเทิงไว้ในจอเดียว พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันใหม่เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุระดับพรีเมียม รองรับการปรับไฟฟ้าหลายทิศทางและแน่นอนว่ามีระบบแอร์อัตโนมัติแบบแยกโซน ในด้านของเทคโนโลยี MG 2026 ได้ยกระดับขึ้นไปอีกขั้นมีระบบช่วยขับขี่กึ่งอัตโนมัติที่ฉลาดขึ้น เช่นระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ และกล้องรอบคันความละเอียดสูงที่ทำให้การขับขี่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นขุมพลังของ MG ในปี 2026 มีให้เลือกทั้งแบบเบนซินเทอร์โบไฮบริดและ EV ซึ่งแต่ละรุ่นถูกปรับจูนมาให้เหมาะสมกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน พร้อมทั้งรองรับมาตรฐานไอเสียล่าสุด และประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นสำหรับสายรถไฟฟ้า MG ก็ยังคงเดินหน้าเต็มที่โดยมีรุ่นที่สามารถวิ่งได้ไกลกว่า 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง และรองรับระบบชาร์จเร็วแบบใหม่นอกจากนั้น ระบบเชื่อมต่ออัจฉริยะ iSmart ก็ถูกพัฒนาให้เข้าใจภาษาไทยได้ดีขึ้น สั่งงานด้วยเสียงได้แม่นยำยิ่งขึ้น และสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์สมาร์ทโฮมได้แล้วราคาคาดการณ์ของ MG ปี 2026 ยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการในประเทศไทย แต่ถ้าดูจากแนวโน้มของ MG แล้วก็มีโอกาสสูงที่ราคาจะยังคงจับต้องได้ พร้อมฟีเจอร์เกินคุ้มตามสไตล์ของแบรนด์ใครที่กำลังมองหารถใหม่ปีหน้า ไม่ว่าจะเป็นรถครอบครัวรถไฟฟ้าหรือรถ SUV คันแรก MG รุ่นปี 2026 น่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง RB Review ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาอัปเดตให้ชมกันก่อนใคร สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ